ขบวนวิ่งมาแล้วนะครับ มีเสียงหวีดมาแล้วครับ แท็กหวีดแวดๆมาแต่ไกล Alsthom สี่หนึ่งสามเจ็ดครับ กรุงเทพ-ตรังนะครับ กรุงเทพ-ตรัง มุ่งหน้าเข้าสถานีสามเสนครับโล่งๆเลย เปิดทางไว้รอครับ วิ่งยาวเข้าสถานีสามเสนโดยทันที ไม่ต้องจอดรอครับ เดี๋ยวเราไปดักกันที่ สามเสนอีกทีหนึ่งครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ขับรถ ตามขบวน กรุงเทพ-ตรังนะฮะตอนนี้ผ่านที่ ตลาดสามเสนนะครับริมทางรถไฟ เราจะเห็นรถจอด มีเหล็กมีเสาปูนก่อสร้างเต็มทางเลยนะฮะ มีรถจอดด้วย อันนี้ก็บึ้งมอเตอร์ไซค์ติดตามนะครับนี่คือ ขบวนกรุงเทพ-ตรัง ถนนที่เราขับตามตัวนี้ก็คือกำแพงเพชรห้านะครับ ซึ่งก็วิ่งไปตอนนี้เราจะถึงจุดตัดถนนระนองหนึ่ง ส่วน Alsthom นั้นก็เร่งเต็มที่ครับผ่านแล้วครับเราไม่เข้าตรงนี้เราตามไปอีก นี่ฮะส่วนนี้เป็นโซนก่อสร้างช่วงท้ายๆเป็นช่วงส่วนต่อขยายของสายสีแดงครับ เราจะเห็นพวกอุปกรณ์ของก่อสร้างทั้งนั้นนะที่วางระเกะระกะอยู่ หยุดตรงนี้ครับมีรถสวนมาพอดี Alsthom สี่หนึ่งสองสาม ขบวนเปล่าครับวิ่งเข้าหัวลำโพงสวนกันมา สองขบวนสวนกัน ที่ช่วง ส่วนต่อขยายของสายสีแดงนะฮะช่วงท้าย สำหรับวันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมรับฟังกับคลิปสนุกๆนะฮะขับรถไล่ตาม วันนี้ก็สวัสดีครับ